เปรมประภัสรัตนพัฒนากุลนะคะ ในฐานะที่เป็น เอ็ม ดี ของ OHF Group วันนี้เรามีวิสัยทัศน์ที่จะนำพาสุขภาพดีให้กับผู้คนนะคะ แล้วเราก็มีพันธกิจที่อยากจะส่งมอบความรู้ แล้วก็การดูแลสุขภาพอย่างถูกวิธีให้กับผู้คน เพราะเราเชื่อว่าหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยในส่วนของ OHF Group เองเนี่ยเรายืนหยัดที่จะพัฒนาบริการเนี่ยใน ห้า ส่วนด้วยกัน เพื่อที่จะรองรับความต้องการในเรื่องของการดูแลสุขภาพแบบครบวงจร เรามีการให้บริการในเรื่องของคำปรึกษานะคะ Telehealth สำหรับการปรึกษาแบบเฉพาะบุคคล สามารถปรึกษาได้ real time นะคะ เรามีการจัดโปรแกรมสุขภาพแบบเฉพาะบุคคล เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมถึงการใช้สารอาหารที่เหมาะกับแต่ละบุคคล เรามี Health Check up โปรแกรมสำหรับลูกค้ากลุ่มองค์กร ที่อยากให้เราเข้าไปดูแลสุขภาพพนักงานและบุคลากรอันมีค่าในองค์กร เรามีการจัดสัมมนาสุขภาพ และสุดท้ายเรามี Academy นะคะ เป็นหลักสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาสู่ธุรกิจสุขภาพ ทั้งในด้านของสุขภาพและความงาม บริการทั้งหมดนี้ค่ะ เรามีความตั้งใจ ยินดีที่จะนำเสนอให้กับทุกๆท่านที่มีความสนใจ สุดท้ายนี้นะคะ OHF Group ของเราพร้อมกับพันธมิตรนะคะเราได้ร่วมมือกันที่จะรังสรรค์ความรู้สุขภาพ รวมถึงบริการสุขภาพให้กับทุกๆท่าน วันนี้เรามีพันธมิตรนะคะที่เข้ามาร่วมดูแลกับเราก็คือ N Health Lab นะคะที่มีสาขามากกว่า ยี่สิบ สาขาทั่วประเทศ เพื่อเตรียมรองรับบริการให้กับความต้องการของทุกๆท่านในทุกๆเขตภูมิภาคเลยสำหรับท่านที่ให้ความสนใจ OHF Group สามารถติดต่อเรามาได้นะคะ ทางเพจทาง ไลน์ Official Account แล้วก็ Facebook เราจะโพสต์ลิงก์เอาไว้ให้